ตอนนี้เด็กๆของเรานะครับยังไม่มีเวลาสะสมเลยได้ศูนย์วินาทีนะครับแต่ว่ามีโอกาสแก้ตัวกับโจทย์ในช่วง Super Quiz ท้ากับทายครับ ในข้อนี้พี่ซุปจะโทรศัพท์ไปหาน้องๆสมาชิกของซูเปอร์จิ๋วซึ่งเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วพอคลิกไลค์คลิกถูกใจปุ๊บก็เป็นสมาชิกซูเปอร์จิ๋วทันทีทุกสัปดาห์เราจะสุ่มรายชื่อขึ้นมาเพื่อโทรศัพท์ไปสอบถามคำถามนะครับถ้าตอบถูกนะครับพี่ซุปมีรางวัลคือกระเป๋าเป้ซูเปอร์จิ๋วพร้อมทั้งตุ๊กตาอุลตร้าแมนเบบี้อุสหรือไม่ก็มีบาร์บี้มอบให้นะครับหรือถ้าตอบไม่ถูกก็ยังมีรางวัลปลอบใจมอบให้แต่ถ้าหากว่าในห้องส่งตอบถูกรับกี่วินาที
ห้า
ห้าวินาทีนะครับพร้อมนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วพี่พี่ทีมงานครับไปต่อน้องกรณ์ที่กรุงเทพเลย
อ๋อน้องกร
โอ้โหมีเป็นเพลงด้วยฮะ โอ้โห
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกรณ์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
นี่พี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
ครับ
น้องกรณ์เตรียมตอบคำถามนะ
ครับ
เดี๋ยวส่งฟังไปพร้อมกันนะครับคำถามถามว่านวนิยายสืบสวนเล่มแรกของโลกเป็นคดีของใคร ระหว่าง หนึ่ง เชอร์ล็อกโฮม
ล็อกโฮม
หรือสอง เปาบุ้นจิ้นอ่า อ่าอ่าอ่าก่อนก่อนคิดก่อนนะก่อนคิดก่อนนะก่อนคิดก่อนนะถามในห้องส่งก่อน
ครับ ครับ
ห้องส่งตรงนี้คิดว่าใครครับ เชอร์ล็อกโฮมอ้าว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  ตรงนี้ตรงนี้คิดว่าใครครับ
เปาวุ้นจิ้น
เปาวุ้นจิ้น
นี่ปรึกษากันแล้วเหรอครับ
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอบตามเพื่อน
ตอบตามเพื่อนโลก
เพราะว่าปาวุ้นจิ้นมันดูชื่อเก่าๆมันน่าจะ
อ๋อดูชื่อเก่ากว่า
มันน่าจะเป็นเล่มแรกมากกว่าภาษาจีนแปลว่า
ชื่อ แต่ว่าอะไรลูก
แปลว่าเออลืมแล้วอะ
ลืมแล้วขอบคุณมากโหหนูช่วยพี่ได้มากเลยค่ะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นเปาบุ้นจิ้นครับชัด
ก็ปรึกษากับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกมาอย่างนี้เลยเชื่อบ้าง
เชื่อเพื่อนเลยแสดงว่าเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะครับก่อนละครับก่อนไม่ได้ปรึกษาใครเลยก่อนคิดว่าเป็นใครครับก่อนคิดว่าเชอร์ล็อกโฮมหรือเปาบุ้นจิ้นครับ
เป่าวุ้นจิ้นครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมไปดูในเน็ตนะครับ ไป search ว่านิยายสืบสวนเล่มแรก แล้วแล้วในเว็บมันจะมีแต่คำถามครับว่ามันจะมี ซื่อกงเชอร์ล็อกโฮมเป่าวุ้นจิ้นและโคนันผมก็เลยเลือกซื่อกงครับ แล้วพอตอบไปตอบผิดครับคำตอบก็คือเป่าวุ้นจิ้นนะครับ
ครับ โอ้โหนี่เขาเคยอ่านในอินเทอร์เน็ตคำตอบคือเปาบุ้นจิ้นนะครับตอบตรงกันว่าเปาบุ้นจิ้นนะครับถ้าหากว่าเป็นเปาบุ้นจิ้นข้อนี้รับไปห้าวินาทีก่อนรับรางวัลจากรายการนะครับและคำตอบข้อนี้คือ เปาบุ้นจิ้นครับ เก่งมากครับก่อนครับห้องส่งนะครับพวกเรารับไปห้าวินาที เปาบุ้นจิ้นนะครับเป็นนวนิยายที่มีมากว่ากี่ปีรู้ไหมกี่ปี สี่ร้อยปีแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห ก่อนครับขอบคุณมากนะครับเก่งมากๆลูก ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ตุ๊ก
ตอนนี้มีเวลาสะสมอยู่ห้าวินาทีนะครับ